สำหรับงานจดหมายเหตุหรือเป็นหอจดหมายเหตุที่มีอยู่ที่กรุงเทพก็ดีอยู่ตามหัวเมืองต่างจังหวัดทั้งหลายก็ดีสำหรับผมแล้วผมถือว่าเป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาเป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาที่ทรงคุณค่าแล้วแม้กระทั่งชาวโลกเขาก็นับถือว่าเป็นเอกสารในระดับที่เป็นมรดกของโลกด้วยซ้ำไป
การบันทึกเหตุการณ์คือการบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ถือเป็นหลักฐานสำคัญที่ใช้ในการอ้างอิง ค้นคว้า หรือศึกษาเปรียบเทียบในกรณีต่างๆ
กรมศิลป์อยากเล่าในตอนนี้ เรามากันที่สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานในสังกัดกรมศิลปากร ที่มีหน้าที่รวบรวม เก็บรักษา อนุรักษ์ และให้บริการเอกสารจดหมายเหตุ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทั้งเอกสารที่อยู่ในรูปแบบลายลักษณ์อักษร โสตทัศนจดหมายเหตุ แผนที่ แผนผัง แบบแปลน และเอกสารในรูปแบบวัสดุคอมพิวเตอร์ และไฟล์ดิจิทัล นอกจากนี้ยังมีหน้าที่บันทึกเหตุการณ์สำคัญของชาติ ไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เพื่อให้อนุชนรุ่นหลัง ได้ใช้เป็นข้อมูลหลักฐานอ้างอิง ในการศึกษาค้นคว้าวิจัย อันเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคต
หอจดหมายเหตุแห่งชาตินะคะจัดตั้งเมื่อ 18 สิงหาคม 2495 หลังจากจัดตั้งหอจดหมายเหตุแห่งชาติมีการพัฒนางานในหลาย ๆ ด้านนะคะ หลักการทำงานของหอจดหมายเหตุแห่งชาติ เราจะทำงานตามหลักสากล ซึ่งหอจดหมายเหตุทั่วโลกจะใช้ในหลักการเดียวกัน นอกจากนั้นเรามีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้ามาช่วยในการบริหารจัดการในหลาย ๆ ด้านของหอจดหมายเหตุ เพื่อก้าวไปสู่การดำเนินงานที่ตรงตามมาตรฐานวิชาการจดหมายเหตุสากล รวมทั้งขยายเครือข่ายหอจดหมายเหตุแห่งชาติไปส่วนภูมิภาค ในปัจจุบันนะคะสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ แบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็น 5 กลุ่ม 1 ฝ่ายนะคะ ประกอบด้วยกลุ่มบริหารเอกสาร กลุ่มอนุรักษ์ กลุ่มเอกสารจดหมายเหตุและบริการ กลุ่มบันทึกเหตุการณ์ หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช และอีกหนึ่งฝ่ายคือฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะคะ นอกจากนั้นเรายังมีกองทุนส่งเสริมงานจดหมายเหตุ ที่ช่วยส่งเสริมและก็สนับสนุนงานด้านต่างๆของหอจดหมายเหตุแห่งชาติด้วยค่ะ
ปัจจุบันสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 5 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มบริหารเอกสาร รับผิดชอบการรวบรวมและรับมอบเอกสารจากหน่วยงานของรัฐ องค์กร เอกสารส่วนบุคคล ทั้งในรูปแบบเอกสารลายลักษณ์ เอกสารสดทัศนะจดหมายเหตุ ตลอดจนเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งให้คำแนะนำการจัดระบบการบริหารเอกสาร กำหนดอายุการเก็บเอกสาร จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานบริหารเอกสารของหน่วยงานรัฐ และการประเมินคุณค่าเอกสารตามหลักวิชาการจดหมายเหตุ เพื่อคัดเลือกเอกสารที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ กลุ่มเอกสารจดหมายเหตุและบริการ รับผิดชอบงานจัดหมวดหมู่ และทำเครื่องมือช่วยค้นเอกสารจดหมายเหตุทุกประเภท ดูแลงานเทคโนโลยีสารสนเทศจดหมายเหตุ ให้บริการค้นคว้า สืบค้นรายการเอกสารจดหมายเหตุ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานจดหมายเหตุ รวมถึงประสานงานกับองค์กร และหน่วยงานด้านจดหมายเหตุทั้งในประเทศและต่างประเทศ กลุ่มอนุรักษ์เอกสาร รับผิดชอบด้านการสงวนรักษาเอกสารจดหมายเหตุต้นฉบับ ด้วยการจัดการสภาพแวดล้อมในคลังเอกสาร จัดหาวัสดุจัดเก็บที่เหมาะสมตามแต่ละประเภทเอกสารจดหมายเหตุ การซ่อมแซมเอกสาร และการถ่ายโอนข้อมูลจากเอกสารจดหมายเหตุต้นฉบับให้อยู่ในรูปแบบต่างๆ กลุ่มบันทึกเหตุการณ์ รับผิดชอบการวิเคราะห์ ประเมินคุณค่าเหตุการณ์สำคัญของไทยที่เกิดขึ้นทั้งในและต่างประเทศ เรียบเรียงและจัดทำเป็นจดหมายเหตุสำคัญประจำวัน เรียบเรียงและจัดทำจดหมายเหตุเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับพระราชพิธี รัฐพิธี พิธี และเหตุการณ์สำคัญของชาติไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และยังมีการจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่า เพื่อเติมเต็มข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่ไม่ปรากฏในเอกสารจดหมายเหตุ หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มีภารกิจในการวิเคราะห์ รวบรวม ประเมินคุณค่า จัดหมวดหมู่ ทำเครื่องมือช่วยค้น เก็บรักษา และอนุรักษ์เอกสารที่เกี่ยวเนื่องในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบรมวงศานุวงศ์ เพื่อให้บริการแก่ผู้ค้นคว้า รวมทั้งจัดแสดงนิทรรศการถาวรเฉลิมพระเกียรติ และจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสสำคัญต่างๆ หอจดหมายเหตุแห่งชาติ เก็บรักษามรดกทางภูมิปัญญาของชาติ ที่ขึ้นทะเบียนมรดกความทรงจำแห่งโลก Memory of the World จากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ จำนวน 2 รายการได้แก่ เอกสารจดหมายเหตุพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิรูปการบริหารการปกครองประเทศสยาม พุทธศักราช 2411 ถึง 2453 โดยได้รับประกาศขึ้นทะเบียนเป็นเอกสารมรดกความทรงจำแห่งโลก พุทธศักราช 2553 ฟิล์มกระจกและภาพต้นฉบับจากฟิล์มกระจกชุดหอพระสมุดวชิรญาณได้รับประกาศขึ้นทะเบียนเป็นเอกสารมรดกความทรงจำแห่งโลก พุทธศักราช 2560
เอกสารชุดที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ท่านทรง ปฏิรูปการปกครองประเทศเองครับ เป็นชุดของเอกสารที่เกิดขึ้นระหว่างปี 2411 มาจนถึงปี 2453 เป็นเอกสารกระดาษฝรั่งเราเรียกว่าอย่างนั้น และเป็นเอกสารแบบฝรั่งเนี่ย 800,000 แผ่น ไม่ใช่พระราชหัตถเลขาหรือไม่ใช่หนังสือที่ทรงเซ็นด้วยลำพังพระองค์เท่านั้นนะครับ เป็นจดหมายโต้ตอบระหว่างข้าราชการและผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายด้วย เราได้ยินได้ฟังพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 5 มามาก ว่าท่านทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ แต่ หลักฐานว่าท่านทำอย่างไร ท่านมีขั้นตอนท่านพบปัญหาอุปสรรคหรือไม่ ท่านปรึกษาหรือใครบ้างท่านตัดสินใจอย่างไร สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เอกสารที่พูดกันในบ้านเราเท่านั้นนะบางทีก็เป็นเอกสารที่ทรงโต้ตอบต่างประเทศ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูเอกสารชุดนี้จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเมืองไทยครั้งสำคัญ แล้วก็ส่งผลมายืนยาวจนถึงเราในยุคปัจจุบันนี้ เอกสารชุดนี้ไม่ใช่เอกสารเฉพาะส่วนกลางหรือพระมหานครราชธานีกรุงเทพเท่านั้นครับ ต้องพูดถึงหัวเมืองทั้งหลายด้วยนะครับ การเกิดระบบมณฑลจังหวัดต่างๆ การศึกษานะครับ สิ่งเหล่านี้มันเป็นการพาเมืองไทยทั้งเมืองไทยครับหลุดจากกรอบเดิมๆแล้วก็มาสู่ แนวทางใหม่ที่มุ่งสู่ถนนตรงใหม่ที่เราอยู่ในทุกวันนี้ครับผม มรดกความทรงจำอีกชิ้นหนึ่งที่เราได้รับการยกย่องในเรื่องนี้นะครับ คือฟิล์มกระจก ฟิล์มกระจกและภาพถ่ายต้นฉบับจากฟิล์มกระจกนะครับ ซึ่งมีช่วงระยะเวลาที่บันทึกไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 มาจนถึงรัชกาลที่ 7 ด้วยซ้ำเป็นจำนวนถึงประมาณสัก 30,000 กว่าภาพเลยนะครับ เป็นมรดกที่น่าสนใจแล้วก็มีเสน่ห์มากสำหรับผมนะครับ เพราะเหตุว่าฟิล์มกระจกนั้นเป็นเทคนิคการถ่ายภาพในครั้งกระนู้น ฟิล์มกระจกที่ว่านี้ก็มีเรื่องราวที่หลากหลายมาก ตั้งแต่ภาพถ่ายที่เราเรียกว่า portrait นะฮะบุคคลสำคัญต่างๆ หรือบุคคลไม่สำคัญก็ตามทีเถอะนะ มันก็มีความหมายสำหรับเรา การแต่งกาย วัฒนธรรมชีวิตความเป็นอยู่ วิถีชีวิตของเขา มีเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระราชพิธี งานการสำคัญการสัญจรไปมารูปเรือแพช้างม้าวัวควาย ผมว่ามันมีความหมายทั้งนั้นสำหรับเรานะฮะ ผมว่าเสน่ห์ของฟิล์มกระจกเนี่ยมีตั้งแต่ความงาม เพราะว่าคมชัด ผ่านไป100 ปีแล้วก็ยังคมชัดนะฮะเสน่ห์ข้อที่2คือว่า เนื้อหาของภาพอะเรื่องราวที่อยู่ตรงนั้นอะ มีบรรยากาศมีความรู้สึกที่เราสามารถซึมซับได้ผมเคยเห็นภาพฟิล์มกระจกเก่าๆเนี่ยงานเสด็จบางทีมีกระบวนช้างจำนวนมาก มาพร้อมๆกันเป็น10 เชือกน่าตื่นตาตื่นใจจริงๆครับผมนี่คือคุณค่าของ ตัวฟิล์มกระจกและภาพถ่ายต้นฉบับเหล่านี้ครับผม
การบันทึกเหตุการณ์สำคัญเป็นธรรมเนียมที่ได้มีการปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยามาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2476 กรมศิลปากรได้จัดตั้งหน่วยงานแผนกหนึ่งขึ้นเพื่อทำหน้าที่บันทึกเหตุการณ์จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2495 จึงได้จัดตั้งกองจดหมายเหตุแห่งชาติขึ้นเพื่อทำหน้าที่บันทึกเหตุการณ์และดำเนินงานเกี่ยวกับเอกสารสำคัญ
การบันทึกเหตุการณ์สำคัญในอดีตเป็นหน้าที่ของอารักษ์ ซึ่งจะทำหน้าที่บันทึกเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์และเหตุการณ์สำคัญของบ้านเมืองซึ่งจะปรากฏเป็นหลักฐานจดหมายเหตุสำคัญในรูปแบบต่างๆเช่น จดหมายเหตุโหรจดหมายเหตุพระราชกิจรายวันจดหมายเหตุการเดินทางและพระราชพงศาวดารต่างๆการบันทึกเหตุการณ์สำคัญถือได้ว่าเป็นงานเฉพาะของประเทศไทยซึ่งจะเป็นการสืบทอดธรรมเนียมการบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในพระราชสำนักหรือเรื่องราวของพระมหากษัตริย์เป็นหลัก การบันทึกเหตุการณ์คือการบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ถือเป็นหลักฐานสำคัญที่ใช้ในการอ้างอิงค้นคว้าหรือศึกษาเปรียบเทียบในกรณีต่างๆซึ่งการบันทึกเหตุการณ์นั้น ผู้บันทึกจะต้องอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยตนเองทำการจดบันทึกและนำมาเรียบเรียง
ปัจจุบันการบันทึกเหตุการณ์เป็นภารกิจหลักของกลุ่มบันทึกเหตุการณ์สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติกรมศิลปากรโดยมุ่งเน้นและให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพระราชพิธีรัฐพิธีพิธีสำคัญและเหตุการณ์สำคัญของชาติรวมทั้งจัดทำประวัติศาสตร์บอกเล่าเพื่อรวบรวมข้อมูลทางประวัติศาสตร์ให้ครอบคลุมรอบด้านมากยิ่งขึ้น